ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ พายุเข้า คนมาซื้อของนะลมก็แรงมาก เตรียมตัวพายุเข้าค่ะ คนเยอะมากที่ร้าน วัสดุก่อสร้างนะคะ พายุลมแรงมากค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงตอนบ่าย ของ วันเสาร์นะคะ สุก็ ไปกับสามีค่ะ สามีจะไปซื้อของเรา ที่โลนะคะ ช่วงภาพแรกที่สุไปเนาะ อันนี้ก็จะมาต่อ trailer ให้ ให้สามีแล้วก็เอา trailer ไปไปขนของค่ะ แต่ก็ยังมีขยะอยู่นะข้างใน trailer แต่มันน้อยอยู่ สุจะไปทิ้งทีเดียวเนาะคราวหลังสุจะถ่ายที่ทิ้งขยะ เขาเรียก landfill นะคะที่นี่ อ่าเป็นพวกขยะที่แถวแถวบ้านที่เรา เยอะแล้วไม่สามารถใส่ถังขยะได้สุก็จะเอา ขึ้นรถ trailer เล็กๆอันนี้นะคะ ไปไปทิ้งที่นั่นก็เสียค่าบริการเขานะคะเขาจะเก็บค่าบริการเป็นกิโล ครั้งล่าสุดที่สุไปก็ประมาณสักสามสิบเหรียญเนาะเต็มรถ trailer นี้นะคะ ที่สุใส่พ่วงข้างกับรถสุไปนะคะ ก็ถือว่า clean ทำความสะอาดรอบๆบ้านไปค่ะ ก็ นี่ก็ <laughs> สามีเป็นคนต่อ trailer นะคะ เราเป็นคนขับแล้วนางนางเป็นคนสอนสุนะ นางเป็นคนสอนสุให้ให้ต่อให้ทำให้ทำเองได้เนาะให้อยู่เวลาเขาไม่อยู่อย่างเงี้ย ฝรั่งที่คนอยู่ต่างประเทศเนี่ย เขาจะนิยมทำอะไรด้วยตัวเองเนาะนี่ก็จะ เลื่อนรถให้มัน ลง หลุมนะคะ หลุมตัวล็อกนะคะ สุก็เลื่อนไป เอ่อนี่ก็ ถึงตอนที่สุมาซื้อกับข้าวเนาะมาดูความแตกต่างกับ เมียกับสามีนะคะ <laughs> ว่าเมียนี่มาร้านเอเชียได้อะไรบ้างนี่ร้าน มีน้ำปลา มีผัก แล้วก็มีซาลาเปาเนาะ ส่วนมากจะเป็นของสุทั้งนั้นแหละค่ะ สุเขาไม่ค่อยแฟนสุไม่ค่อยกินพวกนี้ของพวกนี้กับสุนะ สุอยากกินลูกชิ้น อยากกินเกี๊ยวซ่าเนาะมีเหลือง ก็เอาไปใส่สุสุไม่ค่อยเป็นคนกินของนอกบ้านบ่อยนะคะ ส่วนมากสุจะกินของแบบนี้แหละ ซื้อไปก็ไปอุ่นไปทำเอาค่ะ ก็มาดูมาดูค่ะ มาดูลูกเอ่อตอนที่สามีสุเขา ไปซื้อของเนาะ ครั้งแรกนะคะ ที่ไปซื้อของกิน นางไม่ค่อยไปซื้อของกินนะ คุณสามีไปซื้อของกินมานะดู
Like,
I say you went to shopping.
<laughs> first time in five years.
I know.